คำบรรยายตุลาการิกธรรมครั้งที่เก้า เรื่องพุทธศาสนากับคนทั่วไป พุทธทาสภิกขุ บรรยายอบรมผู้พิพากษาปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ณ ห้องบรรยายของเนติบัณฑิตยสภา สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ท่านที่จะเป็นผู้พิพากษาทั้งหลาย อาตมาได้บรรยายหลักแห่งพุทธศาสนามาโดยลำดับลำดับว่า พุทธศาสนาคือวิชาและระเบียบปฏิบัติเพื่อให้รู้ถึงสิ่งทั้งปวงถูกต้องตามที่เป็นจริงว่าอะไรเป็นอะไร สิ่งทั้งปวงนี้มีสภาพตามที่เป็นจริงคือไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา แต่สัตว์ทั้งหลายหลงรักหลงยึดถือสิ่งทั้งปวงเพราะอำนาจของอุปาทาน ในพุทธศาสนามีวิธีปฏิบัติเรียกว่าศีลสมาธิปัญญาเพื่อจะตัดอุปาทานนั้นเสีย อุปาทานนั้นมีที่ลงเกาะหรือจับยึดที่ขันธ์ทั้งห้าคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เมื่อรู้จักขันธ์ห้าตามที่เป็นจริงก็สามารถจะเข้าใจสิ่งทั้งปวงจนถึงกับเบื่อหน่ายคลายกำหนัด ไม่ยึดถือด้วยอุปาทาน และเราควรจะมีชีวิตอยู่อย่างที่เรียกว่าเป็นอยู่ชอบ คือให้วันคืนเต็มไปด้วยปีติและปราโมทย์อันเกิดมาจากการกระทำที่ดีที่งามที่ถูกต้องอยู่เป็นประจำ แล้วเกิดความระงับแห่งจิตเกิดสมาธิเกิดความเห็นแจ้งได้เรื่อยๆไป จนกระทั่งเกิดนิพพิทาวิราคะวิมุตติและนิพพานได้ตามความเหมาะสมของสิ่งแวดล้อม หรือถ้าเราจะรีบเร่งทำให้เร็วกว่านั้นก็มีแนวปฏิบัติที่เรียกว่าวิปัสสนาธุระ นับตั้งแต่มีศีลบริสุทธิ์มีจิตบริสุทธิ์มีทิฏฐิบริสุทธิ์เรื่อยขึ้นไปจนถึงมีญาณทัศนะบริสุทธิ์ ในที่สุดก็จะตัดสังโยชน์ต่างๆได้ เรียกว่าการบรรลุมรรคผล ทั้งหมดนี้นับว่าเป็นการแสดงแนวสังเขปทั้งหมดของพระพุทธศาสนา ตั้งแต่ต้นจนปลายให้เห็นว่าหลักพระพุทธศาสนามีอยู่อย่างไร พร้อมกันกับหลักปฏิบัติไปในตัว สำหรับโอกาสสุดท้ายที่เหลืออยู่อีกสองครั้งในวันนี้ อาตมาเห็นว่าควรจะได้ชี้ให้เห็นแนวคิดหรือข้อสังเกตที่เกี่ยวกับพุทธศาสนาทั่วๆไป นับตั้งแต่ว่าอะไรเป็นมูลเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดสิ่งที่เราเรียกว่าศาสนาเป็นต้น เพื่อให้เข้าใจสิ่งที่เรียกว่าพุทธศาสนาในแง่ทั่วๆไปอย่างทั่วถึงเป็นการป้องกันการเข้าใจผิดพลาดได้อีกชั้นหนึ่ง เมื่อถามขึ้นว่าอะไรเป็นมูลเหตุให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าศาสนาแล้ว นักศาสนาทั้งหลายมีคำตอบที่ยุติกันว่า ศาสนาทั้งหมดของโลกทุกๆศาสนา นับตั้งแต่ชั้นต่ำที่สุดจนถึงระดับที่สูงที่สุดก็ตาม ถือกันว่ามีมูลดั้งเดิมร่วมกันมาจากความกลัว กล่าวสั้นๆก็ว่า ความกลัวเป็นมูลเหตุให้เกิดศาสนา แต่นักศาสนาเหล่านั้นเพ่งเล็งถึงความกลัวอย่างต่ำๆของคนในสมัยที่ยังไม่เจริญ คือมักจะระบุความกลัวปรากฏการณ์ของธรรมชาติที่ดุร้ายหรือลึกลับ ว่าเป็นมูลเหตุของศาสนา การกล่าวเช่นนั้นก็ถูกต้องเหมือนกัน แต่สิ่งที่เรียกว่าความกลัวนั้นยังมีอยู่อีกหลายชั้น ซึ่งเราจะได้พิจารณากันต่อไป การที่เราจะเข้าใจว่าศาสนามีมูลมาจากความกลัวได้อย่างไรนั้น เราจะต้องพิจารณาถึงตัวกริยาอาการที่เรียกว่าศาสนากันเสียชั้นหนึ่งก่อน ตัวศาสนาแท้ๆก็คือตัวการดิ้นรนเพื่อให้รอดจากอันตรายในทางจิต เมื่อกล่าวอย่างนี้ก็เป็นการครอบคลุมไปทุกๆศาสนา แม้จะกล่าวอย่างที่อาตมาเคยกล่าวมาแล้วว่า พุทธศาสนาคือวิชาและหลักปฏิบัติ เพื่อให้รู้ว่าอะไรเป็นอะไร ก็ยังหมายความว่า รู้เพื่อให้เอาตัวรอดจากอันตรายได้อยู่นั่นเอง ฉะนั้นถ้าจะกล่าวให้กินความกว้าง คลุมศาสนาทุกศาสนาทั่วๆไป ตั้งแต่ชั้นต่ำที่สุดในสมัยโบราณ ซึ่งมนุษย์ยังไม่มีความเจริญ ก็พอจะกล่าวรวบยอดได้อีกอย่างหนึ่งว่า ศาสนาคือตัวการดิ้นรนกระทำเพื่อให้รอดพ้นจากอันตราย หรือสิ่งที่ตนถือว่าอันตรายในทางจิตนั่นเอง เมื่อเป็นเช่นนี้ เราย่อมกล่าวได้ว่า มันมีมูลมาจากสัญชาตญาณแห่งความกลัวนั่นเอง อันตรายในทางภายนอก เช่นสัตว์ร้ายหรือข้าศึกศัตรูเหล่านี้ คนเราก็มีความกลัวและดิ้นรนต่อสู้หรือหลบหนีตามสมควรแก่โอกาส นั่นเรียกว่าความกลัวและการหลบหนีอันตรายทางกายหรือภายนอก ทีนี้เมื่อเกิดมีสิ่งที่น่ากลัวหรืออันตรายที่เรียกว่าภายในหรือทางจิตขึ้นมาอีกส่วนหนึ่ง ซึ่งชั้นแรกที่สุดก็ได้แก่ความรู้จักคิดนึกถึงสิ่งที่มีอำนาจเหนือหรือยิ่งไปกว่าธรรมดา แม้จะเป็นปรากฏการณ์ของธรรมชาติ เช่น ฟ้าผ่าฟ้าร้อง หรือสิ่งที่น่ากลัวอื่นๆทำนองนั้น ความคิดเกิดขึ้นว่านี้เป็นของนอกเหนือไปกว่าธรรมดา คือจะวิ่งหนีหรือต่อสู้ เหมือนทำกับสัตว์ร้ายหรือข้าศึกนั้นไม่มีหนทาง เพราะฉะนั้นจึงเกิดความคิดใหม่ มีระเบียบวิธีอันใหม่ สำหรับจะต่อสู้หรือหลบหลีกสิ่งที่น่ากลัวเหล่านั้น ข้อนี้ก็คือเกิดวิธีปฏิบัติสำหรับเอาตัวรอดจากสิ่งที่กลัวในทางจิตขึ้นนั่นเอง และพอจะถือได้ว่าเป็นมูลเหตุอันแรกแห่งการเกิดขึ้นของสิ่งที่เราเรียกกันว่าศาสนา ถ้าเราเปิดดูหนังสือทุกเล่มที่เขาเขียนกันในสมัยปัจจุบันอันว่าด้วยมูลเหตุของการเกิดศาสนาแล้ว ก็จะเห็นว่าเขียนไว้เหมือนเหมือนกันหมด คือไปยุติลงที่คนป่าสมัยหินกลัวฟ้าผ่าฟ้าร้องกลัวความมืดกลัวพายุกลัวสิ่งต่างๆที่อยู่เหนือความเข้าใจและความต้านทานของคนป่าเหล่านั้น แล้วก็ถือเอาความกลัวนั้นๆว่าเป็นมูลของการเกิดขึ้นแห่งศาสนา วิธีที่จะต่อสู้หรือหลบหลีกอันตรายของคนเหล่านั้นก็คือการแสดงอาการยอมแพ้หมอบราบอ้อนวอนบูชา แล้วแต่คนที่ฉลาดที่สุดในสมัยนั้นเห็นว่าจะต้องทำอย่างไร ครูบาอาจารย์ของคนสมัยนั้นได้สอนให้หมอบราบหรือให้บูชาโดยวิธีต่างๆตามที่ตนนึกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือผีเหล่านั้นจะชอบใจ นี่นับว่าสิ่งที่เรียกว่าศาสนาเกิดขึ้นมาในโลกด้วยอำนาจของความกลัว และการปฏิบัติไปตามความกลัว ต่อมาความกลัวนั้นได้ขยับสูงขึ้นมาตามความเจริญของวิชาความรู้ของมนุษย์ ความกลัวเลื่อนขึ้นมาจากความกลัวภัยธรรมชาติเช่นนั้นมาสู่ความกลัวชนิดอื่นที่แยบคายหรือสูงขึ้นไปกว่า ศาสนาที่มีการบูชาสิ่งที่ตนกลัวเช่นภัยธรรมชาติกระทั่งผีสางเทวดาเหล่านั้น จึงกลายเป็นของขบขันไปในที่สุด มีคนเขียนภาพการ์ตูนล้อเป็นคนหมอบกราบฟ้าคะนองฟ้าผ่าอยู่แล้วเขียนสุนัขหรือแมวซึ่งไม่เคยทำอาการอย่างนั้นเลย เรื่องเลยกลายเป็นว่าการหมอบราบคาบแก้วต่อผีสางเทวดานั้นทำเป็นแต่คนเท่านั้นสุนัขและแมวเป็นต้นทำไม่เป็นนี่กลายเป็นว่าเป็นของขบขันไปหรือเป็นของน่าหัวเราะน่าเวทนาสงสารไป ความกลัวของคนชั้นหลังๆเลื่อนสูงขึ้นมาถึงความกลัวความทุกข์ ชนิดที่อำนาจทางวัตถุช่วยเหลือไม่ได้เช่นความเกิดความแก่ความเจ็บความตาย หรือแม้แต่ความทุกข์ที่เป็นไปตามปกติเช่นความหม่นหมองเร่าร้อนมืดมัวเพราะอำนาจของราคะโทสะโมหะซึ่งแม้จะมีอำนาจมีเงินเท่าไหร่ก็ไม่สามารถจะระงับอาการอันโหดร้ายของความเกิดแก่เจ็บตายหรือความแผดเผาของราคะโทสะโมหะได้ ประเทศอินเดียซึ่งเป็นประเทศที่เจริญด้วยนักคิดนักค้นคว้าผู้มีสติปัญญา จึงได้ก้าวหน้าจากคอยแต่ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านั้นมากลายเป็นค้นหาวิธีที่จะเอาชนะความเกิดความแก่ความเจ็บความตายหรือเอาชนะราคะโทสะโมหะเป็นต้นให้ได้ นี่นับว่าเป็นบ่อเกิดของศาสนาที่สูงขึ้นไปในทางปัญญา ถ้าจะกล่าวให้สูงขึ้นไปกว่านั้นขึ้นไปอีกก็กล่าวได้ว่า เพราะมนุษย์กลัวว่าจะไม่ได้สิ่งที่ดีที่สุดที่มนุษย์จะพึงได้รับ จึงได้พยายามค้นหาสิ่งที่ดีที่สุดที่มนุษย์ควรจะได้รับ ในที่สุดก็พบวิชาที่จะทำให้เอาชนะความเกิดแก่เจ็บตายหรือชนะกิเลสได้ ความกลัวที่ว่าจะไม่ได้สิ่งที่ดีที่สุดที่มนุษย์ควรจะได้รับก็หายไป สำหรับพระพุทธศาสนาก็อาจกล่าวได้ว่ามีมูลมาจากความกลัวเหมือนกันแต่ไม่ใช่ความกลัวอย่างโง่เขลาเช่นกลัวสิ่งศักดิ์สิทธิ์กลัวผีกลัวเทวดาซึ่งเชื่อกันว่าเป็นเจ้าของปรากฏการณ์ของธรรมชาติ หรือว่ากลัวเทวดาที่มีอำนาจบันดาลสิ่งต่างๆในท้องฟ้าเหล่านี้เป็นต้นก็หาไม่ได้ แต่หมายถึงกลัวสิ่งที่ควรกลัวยิ่งไปกว่านั้น คือความบีบคั้นแผดเผาหุ้มห่อของราคะโทสะโมหะตลอดถึงปัญหาต่างๆที่เกิดมาจากอิทธิพลของความเกิดความแก่ความเจ็บความตาย ในที่สุดก็เกิดบุคคลประเภทที่เราเรียกกันว่าพระพุทธเจ้าขึ้นเป็นผู้พบวิธีที่จะเอาชนะสิ่งที่กลัวได้เต็มตามความประสงค์และเกิดวิธีปฏิบัติเพื่อดับความทุกข์ชนิดที่เรียกว่าพุทธศาสนา พุทธศาสนาแปลว่าศาสนาของผู้รู้ เพราะพุทธะแปลว่าผู้รู้หรือผู้ตื่นคือไม่หลับ เป็นผู้เบิกบานคือไม่หุบหรือไม่มืด แต่รู้ความจริงของสิ่งทั้งปวงว่าอะไรเป็นอะไร จึงสามารถปฏิบัติถูกต่อสิ่งทั้งปวง ไม่เปิดโอกาสให้สิ่งทั้งปวงเกิดเป็นปัญหาหรือเป็นที่ตั้งแห่งความหลงไหลยึดถือ จนกระทั่งทำให้เกิดความทุกข์แก่ผู้ที่เข้าไปยึดถืออีกต่อไป เพราะฉะนั้นพุทธศาสนาจึงเป็นศาสนาที่อาศัยสติปัญญาหรืออาศัยวิชาความรู้โดยเฉพาะเพื่อเป็นเครื่องทำลายความทุกข์หรือต้นเหตุของความทุกข์ การที่จะทำพิธีรีตองเพื่อบูชาบวงสรวงอ้อนวอนนั้นไม่ใช่พุทธศาสนา คือไม่ถูกรับเข้ามาในพระพุทธศาสนา กลายเป็นสิ่งที่น่าขบขันหัวเราะและถือเอาเป็นที่พึ่งไม่ได้ พระพุทธเจ้าทรงปฏิเสธการกระทำเช่นนั้นโดยสิ้นเชิง การบูชาอ้อนวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์การทำพิธีรดน้ำอาบน้ำสระเกล้าดำหัวเหล่านี้ ล้วนแต่ถือว่าเป็นการกระทำที่ไม่อาจเป็นที่พึ่งได้ แม้ที่สุดแต่เทวดาที่ยึดถือกันว่าเป็นผู้บันดาลสิ่งต่างๆเป็นเจ้าของดวงดาวในท้องฟ้าดาวนั้นดาวนี้มีเทวดาองค์นั้นองค์นี้มีอิทธิพลบังคับมนุษย์อย่างนั้นอย่างนี้ก็เป็นสิ่งที่ถูกปฏิเสธสิ้นเชิงโดยบุคคลประเภทพระพุทธเจ้าจนถึงกับมีคำกล่าวในพระพุทธศาสนาว่า ความรู้ความฉลาดความสามารถที่ทำให้สำเร็จประโยชน์นั่นแหละเป็นตัวฤกษ์ที่ดีอยู่ในตัวเองแล้ว ดวงดาวทั้งหลายในท้องฟ้าจะทำอะไรได้ประโยชน์ที่ควรปรารถนาจะผ่านพ้นคนโง่ๆที่มัวแต่นั่งคำนวณดวงดาวในท้องฟ้าไปเสียสิ้นดังนี้เป็นต้น หรือว่าถ้าน้ำศักดิ์สิทธิ์จะทำคนให้หมดบาปหมดทุกข์ได้แล้วพวกปลาพวกเต่าปูหอยที่อาศัยอยู่ในแม่น้ำหรือสระศักดิ์สิทธิ์นั้นก็จะหมดบาปหมดทุกข์ไปได้ด้วยน้ำนั้นเหมือนกัน หรือถ้าหากว่าความพ้นทุกข์จะสำเร็จได้ด้วยการบูชาอ้อนวอนเอาอ้อนวอนเอาแล้ว ในโลกนี้ก็จะไม่มีใครที่มีความทุกข์เลย เพราะว่าใครๆก็บูชาอ้อนวอนเป็น ไม่ใช่ของทำยาก โดยเหตุที่ยังมีคนที่มีความทุกข์อยู่ ทั้งที่ทำการบูชาหรือทำพิธีรีตองต่างๆอยู่ จึงถือว่ายังไม่เป็นหนทางที่จะเอาตัวรอดได้ จะต้องมาพิจารณาโดยละเอียดละออ ให้รู้ให้เข้าใจว่าอะไรเป็นอะไรให้ถูกต้องตามที่เป็นจริง แล้วประพฤติต่อสิ่งนั้นให้ถูกให้ตรงตามความจริง จึงจะสามารถเอาตัวรอดได้ นี้เป็นขอบเขตของพระพุทธศาสนาที่เราควรจะเข้าใจไว้ว่า เราไม่เกี่ยวข้องลงไปถึงการกราบไหว้บูชาสิ่งที่น่าอัศจรรย์ต่างๆเหล่านั้น และเราไม่เชื่อไม่รับนับถือพิธีรีตอง เช่นการรดน้ำศักดิ์สิทธิ์เป็นต้น เราไม่หวังพึ่งปัจจัยภายนอก เช่นเทวดาบนสวรรค์ หรืออำนาจดวงดาวบนท้องฟ้าเป็นต้น แต่เราจะกระทำเอาด้วยสติปัญญาความสามารถของเราเอง นี่เป็นการแสดงให้เห็นว่า พุทธศาสนานั้นอยู่ในระดับหนึ่ง ซึ่งเป็นวิถีทางที่จะทำให้รอดพ้นจากอันตรายในทางใจด้วยเหมือนกัน แต่ว่าไม่เหมือนกับศาสนาบางศาสนา ซึ่งมีพิธีหรือมีหลักการเป็นอย่างอื่น ดังที่กล่าวมาแล้วข้างต้น พุทธศาสนามีวิธีแต่ที่จะใช้ปัญญาให้รู้ว่าอะไรเป็นอะไรให้ถูกต้องตามที่เป็นจริง และปฏิบัติต่อสิ่งนั้นๆให้ถูกต้องตามกฎที่แท้จริงของสิ่งเหล่านั้นเท่านั้น เราไม่ประสงค์จะคาดคะเนหรือทำอย่างที่เรียกว่า เผื่อว่าจะเป็นอย่างนั้น เผื่อว่าจะเป็นอย่างนี้ เราต้องการจะทำลงไปตรงๆ ตามที่มองเห็นอยู่ด้วยปัญญาของตัวเอง โดยไม่ต้องเชื่อคนอื่น แม้จะมีคนอื่นมาบอกให้ทีแรก ก็ไม่ได้หมายความว่าต้องเชื่อ เราจะต้องฟังและพิจารณาจนเห็นจริงว่า เป็นสิ่งที่เป็นไปได้แล้วจึงจะเชื่อ และพยายามกระทำให้ปรากฏผลด้วยตนเอง นี้เป็นความหมายของพุทธศาสนาที่แตกต่างกันอยู่ในระหว่างศาสนาทั้งหลาย นับจำเดิมตั้งแต่แรกเริ่มมีขึ้นมาในโลก จนกระทั่งถึงมีพระพุทธศาสนา สิ่งที่เรียกว่าศาสนาศาสนานั้น หรือโดยเฉพาะพระพุทธศาสนาก็ตาม ย่อมมีอยู่หลายแง่หลายเหลี่ยม มันเหมือนกับของหลายเหลี่ยม ที่เราดูเหลี่ยมหนึ่งมันก็ไปอย่างหนึ่ง ดูอีกเหลี่ยมหนึ่งมันก็ไปอีกอย่างหนึ่ง เราอาจดูผิดเหลี่ยม คือไม่ถูกเหลี่ยมที่ควรดูก็ได้ เหมือนอย่างว่าจะสังเกตดูภูเขาลูกหนึ่ง ไม่ว่าลูกไหน ดูไปจากทิศต่างๆ สมมติว่ามีแปดทิศ เราจะเห็นว่าภูเขาลูกนั้นมีรูปร่างต่างกัน แม้พุทธศาสนาก็เหมือนกัน ถ้าจะดูด้วยสายตาของบุคคลที่มีแง่คิด หรือความคิด หรือหลักสำหรับคิด ตามที่ได้เคยอบรมมาแต่กาลก่อน แล้วแต่ว่าบุคคลนั้นจะถือหลักการคิดในแนวไหน ก็จะเห็นพุทธศาสนาในลักษณะที่แตกต่างกันได้ คนเราย่อมเชื่อความคิดความเห็นของตัวเพราะฉะนั้นความจริงหรือสิ่งที่เรียกว่าสัจจะสำหรับบุคคลหนึ่งหนึ่งนั้นมันอยู่ตรงที่เพียงว่าเขาเข้าใจและมองเห็นได้เท่าไหร่เท่านั้นเองไม่มากไปกว่านั้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรียกว่าความจริงของคนเราจึงไม่เหมือนกันเพราะว่าคนเราเข้าถึงตัวจริงของสิ่งซึ่งเป็นปัญหานั้นได้ตื้นลึกกว่ากันหรือด้วยลักษณะท่าทางที่ต่างกันและสติปัญญาที่ต่างกัน สิ่งใดที่อยู่นอกเหนือสติปัญญาความรู้ความเข้าใจของตนตนยังเข้าใจไม่ได้คนนั้นก็ไม่อาจจะเอามาเป็นความจริงของเขาได้ ถ้าเขาจะพลอยว่าจริงไปตามผู้อื่นเขาก็รู้สึกอยู่แก่ใจว่าไม่เป็นความจริง ความจริงของคนคนหนึ่งนั้นจะมีอยู่เท่าที่เขามีความเข้าใจถึงที่สุดในขณะนั้นเพียงเท่าไรเท่านั้น ความจริงของคนในระดับนี้จะเดินได้เสมอ คือเดินไปเรื่อยๆตามสติปัญญาความรู้ความเข้าใจที่เพิ่มขึ้นทุกๆวัน จนกว่าจะถึงความจริงขั้นสุดท้าย คนเราในปัจจุบันนี้มีการศึกษามาต่างๆกันและมีหรือสร้างหลักสำหรับศึกษาพิจารณาสำหรับจะเชื่อนั้นต่างๆกัน ฉะนั้นถ้าจะเอาสติปัญญาที่ต่างๆกันนั้นมาดูพุทธศาสนามาจับพุทธศาสนาขึ้นมาดูว่าอะไรเป็นอะไรก็จะเกิดความคิดเห็นแตกแยกแตกต่างกันไป ทั้งนี้เพราะว่าพุทธศาสนาก็มีอะไรอะไรให้ครบทุกอย่างอยู่เหมือนกัน ยิ่งโดยเฉพาะสิ่งที่เรียกว่าพุทธศาสนาในสมัยหลังนี้ด้วยแล้วมันมีอะไรเพิ่มมากยิ่งขึ้นไปอีกมากจนน่าเวียนหัว ดังที่ได้กล่าวมาแล้วว่าสิ่งที่เรียกว่าพุทธศาสนาโดยใจความก็คือวิธีปฏิบัติเพื่อเอาตัวรอดจากความทุกข์โดยการทำให้รู้ความจริงว่าอะไรเป็นอะไรตามที่พระพุทธเจ้าท่านทรงทำได้ก่อนและได้ทรงสอนไว้เท่านั้น แต่ที่นี้ในคัมภีร์ทางศาสนานั้นมีอะไรอะไรเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทุกคราวที่มีโอกาสที่คนชั้นหลังเขาจะเพิ่มขึ้นได้ด้วยกันทุกศาสนา พระไตรปิฎกของเราก็ตกอยู่ในฐานะอย่างเดียวกัน จึงมีเรื่องอะไรมากไปกว่านั้น ถึงแม้มีข้อความที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสเองซึ่งไม่เกี่ยวกับเรื่องดับกิเลสดับทุกข์เป็นมรรคผลนิพพานโดยตรงก็ยังมี เนื่องจากมีผู้มาทูลถามปัญหาอย่างโลกโลกในชั้นต้นๆต่ำๆพระองค์ก็ได้ทรงให้คำตอบที่เหมาะสมไปด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเรื่องที่เป็นขั้นโลกโลกเช่นขีหิปฏิบัติและศีลธรรมสากลทั่วๆไปนั้นจึงมีอยู่ในพระไตรปิฎกด้วย แม้คำที่ผู้อื่นที่เป็นบัณฑิตนักปราชญ์กล่าวกันมาแต่กาลก่อนหรือขณะนั้นในยุคนั้นก็ดีเป็นสาวกภาสิทธิก็ดีเป็นฤาษีภาสิทธิเทวดาภาสิทธิก็ดี ถ้าไม่ขัดกับหลักศีลธรรมสากล คือเป็นไปเพื่อละความชั่วทำความดีแล้วพระพุทธองค์ก็ทรงอนุมัติว่าเป็นคำที่กล่าวดีด้วย คือเป็นธรรมะด้วยเหมือนกัน เลยถูกบรรจุไว้ในพระไตรปิฎกด้วยในอันดับต่อมา ข้อความที่คนชั้นหลังเพิ่มเติมปนเปเข้าไปตามความเห็นว่าจำเป็นในยุคนั้นๆเพื่อจะช่วยให้คนมีศรัทธามากขึ้นหรือกลัวบาปรักบุญมากขึ้นและมากขึ้นเกินขอบเขตจนกระทั่งเกิดเมาบุญอย่างนี้ก็มีมาก ซึ่งมีเพิ่มเข้ามาในพระคัมภีร์ทั้งพระบาลีและอรรถกถา ครั้นตกมาถึงขั้นนี้แม้แต่พิธีรีตองต่างๆที่เพิ่งเกิดขึ้นเกี่ยวเนื่องกันกับพระพุทธศาสนาเพียงเล็กๆน้อยๆก็ถูกนับเข้าเป็นพุทธศาสนาไปด้วย พิธีรีตองต่างๆก็เกิดเพิ่มขึ้นอย่างที่เรียกว่าน่าสมเพช เช่นการจัดสำรับข้าวหวานทำนองเซ่นวิญญาณพระพุทธเจ้าที่เรียกว่าถวายข้าวพระอย่างนี้เป็นต้น ซึ่งเป็นสิ่งที่มีไม่ได้ในหลักของพุทธศาสนา การที่จะเซ่นวิญญาณของพระอรหันต์ให้บริโภคอาหารข้าวหวานผลหมากรากไม้หรืออะไรทำนองนี้เป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ แต่พวกที่เป็นพุทธบริษัทบางพวกก็ได้พยายามจะเข้าใจว่านี่เป็นพุทธศาสนาแล้วก็ได้ถือว่านี่เป็นพระพุทธศาสนากันอยู่อย่างเคร่งครัดในคนบางหมู่บางเหล่า พิธีรีตองต่างๆทำนองนั้นเกิดขึ้นอย่างหนาแน่นมากมายจนหุ้มห่อของจริงหรือความมุ่งหมายเดิมให้สาบสูญไปเลย ยกตัวอย่างเช่นเรื่องการบวชนาคจะต้องทำพิธีทำขวัญนาคเชื้อเชิญแขกเลี้ยงดูกันอย่างเมามายเอิกกระเริกทำพิธีทั้งที่วัดทั้งที่บ้านบวชไม่กี่วันก็สึกออกมาเป็นคนเกลียดวัดยิ่งกว่าเดิมไปก็มีนี่ขอให้คิดดูเถิดว่าสิ่งที่ไม่เคยมีในครั้งพุทธกาลทั้งนั้นได้มีมาได้เกิดขึ้นเพราะว่าถ้าเป็นการบวชครั้งพระพุทธเจ้าก็หมายความว่าบุคคลนั้นได้รับอนุญาตจากบิดามารดาแล้วจะปลีกตัวจากบ้านจากเรือนเป็นคนที่ทางบ้านตัดบัญชีทิ้งได้ไปอยู่กับพระพุทธเจ้าหรือพระสงฆ์มีโอกาสเหมาะเมื่อไหร่ท่านก็บวชให้เป็นพระองค์หนึ่งโดยไม่พบเห็นบิดามารดาญาติโยมอะไรเลยจนตลอดชีวิตก็ยังมี แม้บางรายจะกลับมาเยี่ยมเยียนบิดามารดาบ้างก็ต่อโอกาสหลังซึ่งเหมาะสมแต่ก็มีน้อยเหลือเกิน เพราะเป็นธรรมเนียมของนักบวชครั้งโบราณจะไม่มาเยี่ยมบ้านเป็นอันขาด นักบวชบางชนิดบางนิกายก็ยังคงมีอยู่กระทั่งทุกวันนี้ที่ว่าบวชแล้วจะมาบ้านไม่ได้เป็นอันขาดไม่ว่าในกรณีใดๆการมาบ้านถือว่าเท่ากับทำลายการเป็นพระของตัวหมด จึงไม่มาบ้านจนตลอดชีวิต แม้บิดามารดาจะเจ็บจะป่วยจะตายอะไรก็ไม่มีทางทราบ แต่ในพุทธศาสนายังมีระเบียบวินัยว่ามาได้ในเมื่อมีเหตุผลสมควร ถึงอย่างนั้นก็พึงทราบว่าพวกที่บวชนั้นไม่ได้เวียนมาบ้านไม่ได้บวชในที่ต่อหน้าบิดามารดาแล้วก็ฉลองกันเป็นการใหญ่แล้วไม่กี่วันก็สึก สึกแล้วก็ไม่มีอะไรดีขึ้นกว่าเดิมอย่างนี้เป็นต้น แม้เป็นเช่นนี้เราก็ยังเรียกการทำขวัญนาคและการทำพิธีต่างๆตลอดถึงการฉลองและอะไรๆเหล่านั้นว่าเป็นพุทธศาสนาแล้วก็นิยมทำกันอย่างยิ่งจะหมดเปลืองทรัพย์ของตนหรือแรงงานประเทศชาติเท่าไหร่ก็ไม่ว่า พุทธศาสนาโดยทำนองนี้เกิดขึ้นใหม่ๆเกิดเป็นพุทธศาสนาแบบใหม่ๆอย่างนี้มีมากมายแทบจะทั่วไปทุกแห่ง ธรรมะหรือของจริงที่เคยมีมาแต่ก่อนอย่างไรนั้นถูกหุ้มห่อโดยพิธีรีตองจนมืดมิดหมดสิ้นไปเกิดเป็นสิ่งที่มีความมุ่งหมายอย่างอื่นไปใหม่ เช่นพิธีบวชนี้ก็กลายเป็นเรื่องสำหรับเพียงแต่แก้หน้าเด็กหนุ่มคนนั้นที่เขาจะหาว่าเป็นคนดิบหาเมียยากอะไรเหล่านี้เป็นต้น ตลอดถึงเป็นโอกาสที่จะชุมนุมแขกเรือในบางถิ่นบางแห่งกลายเป็นที่หรือเป็นโอกาสสำหรับรวบรวมเงินที่จะมีผู้นำมาช่วย เป็นการรุ่มรวยกันเสียคราวหนึ่งอย่างนี้ก็มี ถึงอย่างนั้นเขาก็เรียกกันว่าพุทธศาสนา ถ้าใครไปตำหนิติเตียนเข้าก็จะถูกหาว่าเป็นมิจฉาทิฏฐิไม่รู้จักพุทธศาสนา